อันนี้มีอีกเรื่องนะครับมันมีอีกเรื่องนะครับนะ คือ อันนี้จัดให้นะสำหรับคนที่ชอบพระเครื่องนะครับนะ คืออย่าอันนี้นะฝากคุณนิรันดร์แล้วก็ตัดคลิปท่อนนี้ผมหน่อยนะครับนะคือพวกเซียนพระนะครับนะคือ เส้นทางเดินเราไม่เหมือนกันนะครับนะ ถ้าคุณนิรันดร์เข้ามาฟังนะครับ เส้นทางเดินเรามันไม่เหมือนกัน ผมนี่ไม่ได้เป็นคนที่บ้าพระเครื่อง นะครับแต่มีคนพยายามผลักดันให้ผมชอบพระเครื่อง นะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้พระให้อะไรมานะครับ ผู้ใหญ่ให้ผมมองในแง่คือผมเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องโชคลาง ไม่เชื่อเรื่องอภินิหาร นะครับดังนั้นพอใครคุยผมเรื่องความขลังของพระนี่ผมไม่คุยด้วยผมหนีเพราะว่าผมไม่เชื่อ นะ ดังนั้นวันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาคุยนะนั้นอยาก ให้มาร์คมองนะพระเครื่องนะเป็นสมบัติของแผ่นดิน อย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยนะผมโอเคนะครับนะ คือมองว่าเป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นศิลปะเป็นวัฒนธรรมเป็นอะไรเงี้ยถ้าคุยกันแบบนี้มันคุยกันรู้เรื่องละถ้าคุยเรื่องอภินิหารคุยเรื่องราคาซื้อขายนี่ผมไม่อยากคุยด้วยนะยิ่งเป็นพวกเซียนพระเนี่ยผมบอกผมรังเกียจนะ ผมไม่ชอบเซียนพระ ผมไม่อยากคุยกับเซียนพระ มันคนละภาษานะ แล้วผมก็มีบาดแผลจากเซียนพระด้วย นะครับนั้นผมไม่อยากคุกคีตีมงกับเซียนพระ ดังนั้นคุณไม่ต้องสอนไม่ต้องอ้างคำพูดของเซียนพระ นะครับสำหรับคนที่พยายามส่งข้อความหาผมแล้วพยายามชวนผมคุยเรื่องพระนะครับ คือหนึ่งผมไม่ชอบเซียนพระ อันนี้คือชัดเจนไปเลยดีกว่าว่า เซียนพระที่ผมเจอก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีแต่การค้าขาย นะครับพยายามจะค้าขายซื้อขาย แล้วก็คุยเรื่องอะไรบางทีคือคุยแต่เฉพาะเรื่องที่ตัวเองรู้ ถ้าเรื่องอะไรที่ตัวเองไม่เคยเจอไม่มีข้อมูลก็จะบอกว่าเขาเก๊เขาปลอมเขาไม่จริงเขาอะไรนึง ผมไม่รู้จะคุยด้วยเพื่ออะไรมันไม่มีประโยชน์นะครับและอย่างวันนี้นะหลังจากที่ผมมาเจอเนี่ยคือผมเจอคนที่เขาสะสมพระ นะครับบางคนนี่เขามี ทรัพย์สินของตระกูลนะ ของบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเขาส่งมอบกันมานะซึ่ง เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียง นะครับนะ เขาก็ไม่มีโอกาสได้พูด แต่พวกเซียนพระเนี่ยมันอยู่กับสื่อ มันอยู่กับตลาด มันก็พูดกันไปพูดกันมาใช่ไหมก็กลายเป็นเรื่องเหล่านั้นคือเรื่องที่เป็นความจริงเชื่อถือได้ในวงการแต่ว่าคนที่เขามีสมบัติตกทอดมาประจำตระกูลเนี่ย บางคนเนี่ยเขา ตระกูลเขาอาจจะยิ่งใหญ่นะเขาไม่มีสิทธิ์หรอกที่เขาไม่มีเวลามานั่งพูดมานั่งเพ้อเจ้อ หรือมานั่งออกสื่อนะครับ แล้วไปบอกพระเขาปลอมแบบนี้นะคือมันไม่ใช่ นะ นี่ต้องทำความเข้าใจกันก่อน อันนี้คนบางคนบอกไอ้พระเฮียปลอมเหรอส้นตีนเนี่ยคนอย่างกูเนี่ยจะเล่นพระปลอมนะครับ นะ คนอย่างกูเนี่ยจะเล่นพระปลอมกูไม่มีความจำเป็นเลยนะ ฉะนั้นเลิกพูดว่าพระกูปลอมไอ้สัตว์พูดใกล้ๆจะตบให้นะ บางอย่างนะครับนะ มันเป็นเรื่องของสมบัติประจำตระกูลเขาเขาเก็บกันมาตกทอดตกทอดมานะพวกเซียนอาจจะไม่เคยเห็น นะ เอาผมไม่ดูตัวอย่างบางอย่างนะคืออันนี้นะขอเราคือมันทำให้ผม ครับ อย่างเงี้ยคนบางคนเขาบอกเนี่ยคือทวดเขาเนี่ย อันนี้คือคนที่อยู่ต้นตระกูลเขา สมมติมีรูปแบบนี้นะ บอกนี่คือต้นตระกูลเขา ดูรูปภาพเลยครับดูความเก่าของรูปภาพครับ ดูกำไลข้อมือ นะครับดูกำไลข้อเท้า อันนี้คือเขาบอกเป็นญาติทวดเขา อย่างเงี้ยคนอย่างเงี้ย แล้วก็มีพระแบบนี้มาเงี้ย มีพระแบบนี้มาเนี่ยไปบอกของเขาปลอม ใช่ป่ะบอกเงี้ยแบบนี้ปลอมเนี่ย พระอย่างนี้จะปลอมได้ไง ไปบอกพระเขาปลอม คือพวกมึงนี่แม่งกะลามาก นะมึงกะลามาก นะ แล้วอยู่ในกะลาต่อไปนะไม่ต้องมาคุยกับกูกูไม่อยากคุย ผมคุยคนที่บางทีเขา ความเป็นมาร์คพิทบูเนี่ยครับ มันทำให้ผมได้เจอกับผู้คนเยอะขึ้น นะแล้วก็ผมก็ปฏิเสธเรื่องพระมาตลอดเขาบอกมาร์คลองมองในแง่ความเป็นสมบัติของแผ่นดินนะครับ สิ่งเหล่านี้นะบรรพบุรุษก็รู้อยู่ประเทศไทยนะครับเครื่องรางของขลังนี่มันอยู่คู่กับแผ่นดินไทยมาอย่างยาวนาน นะครับ นะ งานฝีมือเนี่ยดูเลยความงดงามเนี่ย นี่ทองคำเนี่ย และคนบางคนบอกไม่มีคือคนบางคนนะมันอาจจะมีสถานภาพทางสังคมดีๆก็จริงแต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่คนชั้นสูงจะรู้ทุกเรื่องนะครับ ผมก็เลยขี้เกียจเถียงด้วยไม่ต้องมาสอนผมเนี่ยนะผมเบื่อผมเหนื่อย เนาะ คือทางใครทางมันดีกว่านะครับ เรื่องพระเครื่องแถมให้หน่อยวันนี้จัดให้เพราะว่าหลายคนบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่ม้าไม่คุยเรื่องพระจริงไม่ค่อยอยากจะคุย อย่างสมเด็จเนี่ยนะ ไกเซอร์เนี่ยนะ เป็นทองอันนี้คือทองเรียกทองดอกบวบ นะมันไม่ใช่ทองคำแท้ และทองสมัยโบราณเนี่ยนะครับนะ มันมี นะมันไม่ได้แพงอะไรมากมายหรอกครับก็มีทองเรียกทองดอกบัวผสมทองดงทองแดงเราก็ไม่รู้หรอกผมก็ไม่สนใจครับ อันนี้ก็เป็นศิลปะของวังหน้า นะ อันนี้เป็นงานของช่างวังหน้า คือคนไม่รู้นะก็บอกว่าไม่มี แต่กูก็เลยเหนื่อยขี้เกียจอธิบายผมก็ไม่อยากคุยด้วยแล้วถ้าเกิดเขาไม่รู้ไม่จริง คนเรามันมีสังคมต่างกัน นะ เนี่ยเพราะมาเก็บไว้พวกนี้มันเป็นงานศิลปะบอกโอ้พี่มันแพงไม่ใช่ทองคำอันนี้คือเรียกว่าทองดอกบัว นี่ด้านหลังนี่ มีคำว่าปาวเลศ เห็นไหม รอห้านี่ มีสลักไว้แบบนี้ทุกคน นะ ฉะนั้นของพวกนี้มันอยู่ในของกลุ่มคนชั้นสูงเขาก็ไม่ได้มาแห่ตามตลาด นะครับด้วยความสถานภาพของเขาเนี่ยเขาไม่สามารถมานั่งขายพระขายสมบัติของตระกูลกินหรอกเขาก็เก็บไว้แจกให้ลูกลงลูกหลานนะครับนะ นั้นบางทีไม่รู้ ก็อย่าไปเที่ยวว่าเขาปลอมนะครับคือคุณแม่งบางทีมันเด็กรุ่นแบบมึงเถอะบอกรุ่นแม่งรุ่นลูกผมอีกนะ จะเสือกทำตัวเป็นเซียนรู้มากนะมึงถามมึงเกิดทันเหรอวะ นะ มึงเกิดทันเหรอวะไอ้เหี้ย พระบางองค์มึงไม่มีโอกาสได้เห็น นะอย่างคนที่ผมบอกว่าผมรู้จักเนี่ยอย่างเงี้ยคนนี้ก็ทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาเป็นผู้ว่าการท่าสุวรรณภูมิ คนแรกเขาเป็นนักการเงิน เขามีเงินเยอะแยะมากมาย เขาสะสมของเก่าเขาที่บ้านก็มีของเก่าเยอะแยะไปหมด ทำไมเขาผมควรจะฟังจากเซียนพระตามตลาดพระหรือว่าผมควรจะฟังจากคนเหล่านี้ ถ้าจะพูดถึงเรื่องพระเนี่ย เพราะกิ่งวัดบวรนิเวศมีแค่9 องค์มันจะเหลือได้ไงล่ะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็ สมัยก่อนพระไม่ได้มีราคาอะไร นะ พระไม่ได้มีราคาแจกกันฟรีๆแล้วอย่างพระพวกระดับนี้นะครับพวกระดับปวเรศนี่นะครับ หรือว่าสมเด็จ ไกเซอร์5แผ่นดินนี่นะครับนะ มันเป็นสมบัติของวังอันนี้เป็นของวังหน้า นะ เขาจะมานั่งมีมา ให้กับชาวบ้านชาวบ้านจะมีโอกาสได้เจอของพวกนี้ได้ยังไง นะ แล้วบางทีถ้าเกิดไม่รู้เนี่ยคืออายุพวกคุณก็เหมือนนี้ผมก็ไม่รู้มาก่อน แต่ก่อนผมไม่ยุ่งไม่เคยสนใจแต่ผมเจอคนระดับนี้เข้ามาผมก็เฮ้ยนะ พวกมาบอกว่าหนึ่งอันพวกนี้คือสมบัติของแผ่นดิน ซึ่งลูกหลานไม่รู้คุณค่า มีทำปลอมอะไรมากมายแต่คนพวกนี้เขาจะปลอมเพื่ออะไรเพราะเขาไม่ได้คิดจะขายเขาก็เก็บไว้ส่งมอบให้ลูกหลาน นะครับให้ลูกหลานรู้นี่คือแหล่งที่มา นะของตลาดนัดกับของที่ได้มาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่มันไม่เหมือนกันนะครับแล้วคนพวกนี้เขาจะมาหลอกผมเพื่ออะไรนะครับ ก็มาเก็บไว้กันผมเชื่อคุณไม่ขายกินหรอก นะให้คนบางคนมันขายแดกก็เสียดายของใช่ไหม แต่คุณเนี่ยยังไงคุณก็ไม่ขายคุณก็ไม่ได้มีคนยากจนเขาเลยให้เก็บไว้ให้รักษาไว้ อย่างนี้มีคนบอก ปลอมเนี่ยมีคนบอกปลอม อาจจะมีเพชรมีพลอยประดับเนี่ยอันนี้นะเป็นยุคของ ยุคโบราณเลยนะครับ นี่คือหยก โบราณ นะครับมีพลอยประดับมีรูปสมเด็จโต มอบให้กับลูกหลานไว้ผู้หญิงคล้อง นะพวกนี้แม่งไม่รู้ก็ คือมองดูเหมือนของตลกไอ้ที่คือของเก่าของโบราณ อย่างปาวเลศเนี่ย ผมว่าเซียนพระบางคนบอกมีทั้งหมดแค่30 องค์ไม่ถึงในประเทศไทยโธ่มีเป็นพัน มีเป็นพัน สร้างกันไม่รู้กี่สมัย ดังนั้นบางทีนะคือผมบอกผมคือคุณไม่ต้องพยายามสอนไม่ต้องพยายามจะดึงผมไปเป็นพวก ผมมีความเชื่อของตัวเอง ผมเชื่อในสิ่งที่ผมเจอสิ่งที่ตาเห็น นะผมไม่ได้คิดจะค้าขายพระ นะ ให้ดูนะครับเนี่ยผมมีทั้ง3 องค์ปาวเลศ นะ นี่ นะผม นี่ ผมขี้เกียจแกะกรอบไปดูเฉยๆครับเห็นไหมผมมี3แบบ3องค์ เห็นไหม ให้ดูก็ได้ นะ เนี่ยดูปาวเลศสวยขนาดไหน เห็นไหมสวยจะตายนะครับ นะ อันนี้คือขอจัดนะเพราะว่ามีขอมาแล้วเกิดแล้วก็มีคนเล่าหรือกับผมนะคือพยายามจะดึงเข้าผมไปในวงการพระผมไม่เข้าหรอกครับเพราะว่า ผมก็มีแค่สะสม มีไม่เยอะหรอกครับ มีไม่เยอะมีขนาดนี้แหละครับ ให้ดูนะมีขนาดนี้ นะ แล้วแต่ละองค์ที่มาก็ชัดเจนแค่นั้นเองนะครับ อย่างเนี้ยมันมีคนบอกว่าที่ผมโชว์รอบไปแล้วนะ ปลอม1,000,000% เฮียอย่าไปโชว์ที่ไหนนะอายเขา กูว่ามึงควรจะอายกู นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทองดอกบัว ไม่ใช่ทองคำจริง บอกโอ๊ยเฮียอย่าไปนะอายเขาคือพวกเซียนพวกนั้นนะกูทำไมต้องอายมันพวกมันต้องอายดิครับ นะมึงรู้น้อยกว่ากูอีกนะกูเพิ่งมาเล่นพระไม่นานครับ นะแต่ผมได้คุยกับเขาเนี่ย พวกนี้นะมันเป็นงานของฝีมือของช่างหลวง สมัยแค่100 กว่าปี สมัยนั้นมีปืนมีเครื่องจักรกลมีอะไรแล้วนะการทำพระแบบนี้นะมันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ยากเย็นเลยนะครับนะ และยิ่งเป็นของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะของในวงในวังเนี่ยเขาพยายามจะประดิษฐ์ประดอยทำอะไรมาให้มันดู นะให้มันเหนือกว่า พิมพ์ชาวบ้าน นะการสร้างพระของชาวบ้านกับสร้างพระของวังก็ไม่เหมือนกัน นะแล้วมาบอกองค์นี้ปลอมอย่าไปโชว์ที่ไหนนะอายเขาไอ้ส้นตีน นะมึงไม่เคยเห็นนะดิ ใช่ไหมมึงไม่เคยเห็นไงมึงก็บอกว่าปลอมปลอมอะไรที่มึงไม่เคยเห็นมึงปลอมหมดนะอะไรที่มึงมีจริงหมด ของคนอื่นปลอมหมดไปไกลส้นตีนอย่ามายุ่งกับกู โอเคป่ะกูไม่ได้คิดจะขายกูเก็บไว้ให้ลูกหลานกู นั้นจะปลอมจริงมึงเดือดร้อนเลยกับกูเฮียจะเก็บไว้ทำไมของปลอมมันเรื่องของกูโอเคป่ะ มันเรื่องของกู มันเรื่องของกู จะปลอมจริงก็เรื่องของกูมึงจะเดือดร้อนอะไรกู นะครับเก็บไว้เดี๋ยวลูกหลานด่ามันก็บอกเก็บไว้เดี๋ยวลูกหลานด่าเอาของปลอมทิ้งไว้ให้ไอ้เหี้ยเอ้ยก็ลูกหลานกูอีกไม่ใช่ลูกหลานมึง เสือกเสลอ นะ เลิกยุ่งกับผม ถ้าคุยกันในเรื่องของการสะสมคุยเรื่องความรู้คุยคนที่รู้จริงนะครับ นะ ถ้ารู้จริงนะคือมึงแม่งไอ้เหี้ยมึงเป็นเซียนพระรุ่นไหนวะ ถามที่สังคมมึงเจอใครบ้างในวันในชีวิตมึงมึงก็เจอแต่พระตามตลาดพระ เจอแต่คนในตลาดพระเจอคนในวงการบางคนก็เป็น อะไรก็มาแล้วเองแต่กูเจอคนที่กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาให้ความเมตตาเอ็นดูมาร์กเอามาร์กนะถ้ามาร์กไปมองในแง่เป็นของเป็นสมบัติชาติ เป็นวัตถุโบราณเป็นวัตถุมงคล โอเคคุณปฏิเสธเครื่องรางของขลังผมไม่ชอบเครื่องรางของขลัง นะครับ นะคือผมไม่เชื่อเรื่องโชคลางไม่เชื่อเรื่องอภินิหารอิทธิฤทธิ์ที่เหนือธรรมชาติ นะครับแต่ผมจะเชื่อ ถ้าบอกโอเคเป็นวัตถุมงคลโอเคมันมีความเป็นสิริมงคลโอเคเงี้ยโอเคผมเก็บไว้แต่ถ้าบอกเครื่องในรางขององค์นี้เหนียวองค์นี้อะไรโอ้กูไม่เอาเลยคนละ นะครับทำไมชีวิตกูจะต้องไปเสี่ยงกับลูกปืนด้วยล่ะใช่ไหมครับถ้าเก็บไว้เป็นสิริมงคลโอเคเงี้ยมันฟังแล้วมันดีกว่าไหมถ้าบอกเครื่องรางของขลังผมไม่เอา นะครับ อันนี้ว่าคนที่ผมเจอเนี่ยผมเชื่อในแหล่งที่มานะครับ ผมเชื่อในแหล่งที่มาโอเคคนนี้พูดน่าเชื่อถือมีหลักฐานประกอบมีรูปโบราณมี อะไรพวกนี้นะมีหลักฐานบางอย่างที่มันสามารถสื่อได้เขา เป็นตระกูลเขาจริงๆอะไรบางอย่างมัน ก็เชื่อถือได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าแบบ คือพวกเซียนในตามตลาดคุณไม่มีหลักฐานอะไรคุณก็พูดตามกันมาก๊อปปี้ตามกันมานั่งส่องพระทั้งวันแล้วก็มาบอกเนื้อแบบนี้มองทุกวันกันเลยรู้มันมีแต่เนื้อนี้เนื้อเดียวโอ้โหมันมีไม่รู้กี่เนื้อครับ นะ แกะจากหยกแกะจากอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดนะ นั้นมันดีแบบนะมาบอกองค์นี้อย่าไปโชว์ใครนะอายเขาไอ้เหี้ย มึงนี่แม่งกะลาจริงๆครับนะมึงนี่โคตรกะลาเลยสัตว์แล้วเสือกมาสอนอย่างกู กูเป็นคนหัวรั้นหัวดื้อกูไม่ใช่จะเชื่อใครง่ายๆแล้วผมจะยอมให้ใครก็ไม่รู้แม่งมันไม่เคยรู้จักกันจากบนโลกออนไลน์ ส่งข้อความมาสอนผมอย่างนั้นต้องอย่างนี้พระจริงต้องดูอย่างนี้โอ้ไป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  เหี้ยสมเด็จไกเซอร์เนี่ยกูมีตั้ง 3-4 องค์ไม่อยากจะคุย นี่ ไม่รวมองค์ทองนะถ้าเป็นเนื้อว่านเนื้อผงเนี่ยผมมีตั้ง3 องค์มีองค์นึงเนี่ยมีอะไร24008อ่ะ เนี่ยทำไปเลย2408อ่ะ160 170 ปี เห็นไหมครับและยุคนั้นนะประเทศไทยนะก็มีการเจริญจะค้าขายตั้งแต่เราค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยตั้งแต่ยุครัชกาลที่3นะ ตั้งแต่รัชกาลที่3เรามีการทำมาค้าขายแล้วมีเทคโนโลยีมีอะไรใหม่ๆนั้นการทำพระทองเนี่ยนะครับนะการหล่อพระทองคำเนี่ยนะครับการสร้างด้านหลังด้านหน้านี่มันไม่ใช่เรื่องที่เกินความสามารถของมนุษย์ที่จะทำได้ นะคุณดูในสมัยธราวดีสมัยก็จะมีรูปหล่อสำรงสำริดตั้งสมัยโบราณทำอาวุธทำ อะไรเครื่องใช้ไม้สอยในวังคุณดูที่ประเทศจีนนี่ครับมีจอกโลหะดังนั้นการที่มีพระโลหะนะในยุคที่รัชกาลที่3ที่400 กว่าปีเนี่ยนะไม่ถึง200 ปีเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องที่มันจะเกินความเป็นจริงนะครับนะ ทำไมพระโบราณของเก่ามันจะต้องมีแต่เนื้อผงเหรอวะนะถ้าเป็นเนื้อโลหะมึงแม่งบอกว่าเป็นไปไม่ได้สมัยนั้นมันจะมีได้ยังไงโอ้ยเหี้ย แล้วปืนใหญ่มีในสมัยยุคไหนแล้ว นะเขาหล่อทำเรือต่อเรือข้ามเดินทำข้ามน้ำทะเลมาเครื่องใช้ไม้สอยมันไม่ได้ทำจากกะลาแล้วนุ้ยใช่ไหม เครื่องใช้ไม้สอยเป็นโลหะหมดแล้วมีสำริดมีอาวุธมีปืนมีคาบปืนคาบศิลาใช่ไหม ผมก็เลยงงมากเลยเว้ยไอ้แบบคือเด็กพวกนี้มึงแม่งไม่รู้อะไรเลยนะ ถ้าบอกผมพูดถึงของอายุ1,000 ปีนะกูก็จะหน่อยแต่นี่ของเพิ่งอายุแค่ไม่ถึง200 ปี นะครับประเทศเราเนี่ยนะมี ค้าขายกับต่างชาติเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สมัยพระเจ้าตากสินแล้ว มีพ่อค้าชาวจีนมีพ่อค้าชาวฮอลันดาใช่ไหมเข้ามาเนี่ยพระนารายณ์แล้ว ใช่ไหม ฉะนั้นไอ้เรื่องราวพวกนี้มันโอ้โหแต่พระนารายณ์ก็มีฝรั่งเจริญสัมพันธ์ไมตรีมี อะไรนะ ต่างชาติเข้ามาบ้านเราในสมัยพระนารายณ์นู่นสมัยกรุงศรีอยุธยานู่น ฉะนั้น บางทีถ้ามาดูอันนี้ผมไม่คุยด้วยว่าคือเอาเป็นว่าอย่ายุ่งกับผมดีกว่านะ วันนี้รู้ว่ามีผู้เราเวลดีให้มาร์คพูดเรื่องพระก็ดีเหมือนกันว่าเพราะว่าผมไม่มีโอกาสได้พูด คนบางคนก็มีความรู้มากกว่าผมแต่เขาไม่มีโอกาส ผมเงินผมก็มี นะครับ คนบางคนก็ไม่มีโอกาสได้พูด แต่คนที่มีโอกาสได้พูดบางทีมันเป็นคนรุ่นใหม่ๆคนที่อยู่ในวงการอะไรก็พูดก็ออกสื่อทำคลิปทำคลิปอะไรกันนะ ก็บอกดีมาร์กเนี่ยผมดีผมเห็นคุณพูดเรื่องพระผมดีใจมากเลยนะ เพราะอย่างน้อยคุณก็ได้พูดข้อมูลอีกด้านนึงคนอื่นเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน
เดี๋ยวพี่ดูให้ว่ามัน
เป็นตัวแทนของคนที่เขามีสมบัติพวกนี้อยู่เยอะ
แต่ไม่ออกมาถ้าเอาสามสิบก็ให้
แต่ถ้าคนพวกนี้นะมาเจอกับเซียนพระเซียนพระตีของเขาปลอมหมดอ่ะมันว่ามันใช่หรือเปล่าวะ ว่ามันใช่ป่ะไอ้เหี้ยนะครับ
มีสามที่อะรู้อยู่แล้วว่าลูกค้าโทรมา
นั้นถึงบอกว่าเรื่องพระ
วังหน้าเมือง
ผมขอศึกษาในแนวทางผมนะครับนะ แต่ถ้าไอ้เรื่องแนวคิดของเซียนผมไม่เอานะ เพราะคุณแน่จริงคุณอย่าคุยเรื่องราคาดิคุณจ้องจะขายพระให้ผมกันอ่ะไอ้ห่า นะนั้น พวกเรานะครับนะถ้าเกิดว่าเรามีสมบัติที่เป็นมรดกตกทอดนะครับคุณจงเชื่อมั่นในบรรพบุรุษของคุณนะ คุณอย่าไปเชื่อมั่นพวกเซียนตามตลาดพระ พวกนี้เขาจะรู้เขาจะคุยเฉพาะสิ่งที่เขามี นะครับสิ่งที่มันไม่มีก็คือไม่ได้สิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมันไม่ได้หมายความเขาไม่มี แต่ถ้ามาคุยผมในเรื่องพี่นิหารไม่เอาจับพลังไม่เอาผมไม่เชื่อเรื่องนี้ นะครับมาเอาไปให้จับพลังอันนี้ผมถ้าคุยไม่คุยเลยนะครับจะมาจับพลังอะไรครับ มือเปล่ามนุษย์เนี่ยผมเคยเจอนะ สมัยก่อนนะครับผมเป็นเซลล์ขายน้ำมันเครื่องเนี่ยนะ ผมไปอู่นะครับ อู่บางแห่งนะครับ นะพอถึงปุ๊บผมเอาน้ำมันเครื่องตัวอย่างไปดูนะครับ แม่งเปิดฝาผมเลยเว้ยไอ้เหี้ยของสินค้าตัวอย่างเปิดฝาเลย ช่างแบบอู่แบบใหญ่นะ เจ้าของจับปุ๊บเอานิ้วจุ่ม แล้วก็บี้บี้ดู ไม่ดี ไม่ดี ใช้นิ้วนะ จิ้มน้ำมันเครื่องแล้วบี้บี้ดูโอ้น้ำมันตัวนี้ไม่ดี อันนี้คือการเช็คความหนืดกระจอกมาก ถ้ามือคุณแม่งเป็นคอมพิวเตอร์แบบนี้กูไม่ต้องซื้อเครื่องจักรซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มานั่งเช็ควิเคราะห์สารเคมีกูขอยืมมือเฮียเนี่ยไปประจำโรงงานกูหน่อยนะเฮียมีหน้าที่เช็คน้ำมันเครื่องผมนะอันนี้จุ่มแล้วเช็คน้ำมันเครื่องเอาตัวนี้ดีตัวนี้ไม่ดีไอ้เฮียนั่นเช็คความหนืดกระจอกมากนะถ้ามึงจิ้มแบบนี้แล้วมึงบอกว่าน้ำมันเครื่องดีใสไม่ดีนะ
สามหนึ่ง
มึงก็จิ้มจระบีเดี๋ยวครับมึงบี้เดี๋ยวครับมึงบี้ยังไงก็ไม่แตก นะครับเอาน้ำมันเครื่องมาใส่มือแล้วเอามือกดแล้วบีบ น้ำมันเครื่องดีๆมันก็บางมันใสมันมีเป็นแผ่นฟิล์มบางๆมันก็หายจากมือไปหมดนะครับใช่ไหมการบี้แบบนี้แล้วน้ำมันเครื่องไม่ติดมือไม่ดีอันนี้ไม่เกาะ นี่คือการเช็คของช่างโบราณช่างเถอะ นะครับ ใช่ไหม แล้วบอกงั้นก็พี่จิ้มจระบีเลยแล้วพี่บี้ยังไงมันก็ยังติดอยู่ที่มือเพราะมันมีความหนืดเนี่ย แต่เครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆมันมีระยะเคลียร์แลนบางมาก นะมันต้องการน้ำมันที่ใสที่สุด และมีคุณสมบัติในการเป็นฟิล์มบางๆก็จะแทรกเข้าไปทุกอนูของชิ้นส่วน แต่ถ้าน้ำมันนี่มันมีความข้นมากๆมันไหลซึมไปไม่ค่อยดี บอกโอเคเฮียไม่ต้องคุยผมนะถ้าเฮียเก่งนะเฮียก็ใช้น้ำมันหมูเฮียไปแล้วกันที่หายนะเห็นไหม
ก็คงเข้าไม่ได้
อันนี้เล่าให้ฟังขออนุญาตนะครึ่งแรกนะเพราะว่า จะได้เข้าใจนะว่าแนวทางเล่นผ้าผมไม่ได้ต้องการซื้อขายผ้า ผมภูมิใจในสิ่งที่ผมมี ผมรู้คุณค่า ว่าแต่ละองค์ที่ผมมีอยู่นี่มันสุดยอดขนาดไหน นะ มันอาจจะไม่ได้พิมพ์ที่สากลสาเฮียอะไรมึง ครัวพระเครื่องก็มีเล่นอยู่ในประเทศไทยนี่นะมีเฉพาะอยู่ไม่กี่ประเทศที่เล่นนะถ้ามึงจะพูดถึงสากลนะมาสากลหมายถึงว่าทั้งโลกคนทั้งโลกเขานิยมให้การยอมรับนี่พระเครื่องนี่มันยอมรับอยู่ในกลุ่มของ ชาวเอเชีย นะคนในศาสนาพุทธนั่นเองครับที่เขา นิยมสะสมเล่นพระเครื่อง แต่สากลเขาไม่เล่นกับเรา ฉันอยากมาบอกคำว่าสากลกับผมเรื่องพระเครื่อง เลยจับพลังไปไกลนะไม่ต้องมาจับพระกูหรอก มีพลังไม่มีพลังไอ้เหี้ยนะ มันก็จับพระแล้วบอกมีพลังนะมันทำได้ไงวะกูไม่เชื่อ ถ้าจับไอ้เทอร์โมมิเตอร์แล้วแม่งกระเข็มไม้กระดิกอะไรเงี้ยกูเชื่อ สามารถจับแล้วโอ้โหแม่งถือช้อนส้อมแล้วแม่งใช้พลังจิตเพ่งเพราะช้อนส้อมหักเลยเงี้ยกูเชื่อนะแม่งมีบางคนจะมีพลังจิตเลยนะครับสามารถ ใช่ไหมหรือว่าจับหลอดไฟว่าแม่งไฟติดอะไรเงี้ยกูเชื่อเอ้ยนี่มันจะไม่ได้หาเลยครับ แต่ถ้าแม่งมาอยู่ในมาจับพระเครื่องโอ้องค์นี้ขลังองค์นี้ไม่ขลังไอ้เหี้ยไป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  get the fuck out here อะไรไปไกลนะครับนะ นะ โอเคนะครับอันนี้เอาทำความเข้าใจ เอาคุณนิรันดร์ก็ตัดเฉพาะท่อนนี้ไปแล้วกันนะครับนะสำหรับเผื่อพวกเซียนจะได้มาดูมาพูดนะกูใส่เสื้อพรรคพิทบูลด้วยเนี่ย นะ มาเข้าเรื่องต่อนะมาเรื่องบ้านเมืองเราดีกว่าพูดเรื่องพระและหงุดหงิด ผมเบื่อพวกเซียนกะลาจริงผมไม่ชอบพวกเซียนอ่ะมันมองกันคนละเรื่องนะครับ เรามองในเรื่องของความเป็นวัตถุมงคลเป็นศิลปะเป็นทรัพย์สมบัติ ของแผ่นดินนะเป็นวัฒนธรรมของเราแต่เก่าก่อนแต่เขามองในเรื่องของมูลค่าซื้อขายมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องคุยไปก็ทะเลาะกันจะคุยทำไมอ่ะใช่ไหมท่านอย่าเซ้าซี้ผมดื่มให้ทุกท่านย้ำนะครับวันนี้ผมอยู่ในสังคมอีกสังคมหนึ่งเขาไม่ได้มองเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่เพราะพวกนี้เขามีทรัพย์สมบัติกันเยอะมากเขาไม่คุยกันแล้วเรื่องเงินนะผมก็ไม่คุยเขาเรื่องเงินเหมือนกันเพราะมีไม่ขนาดเขา วันนี้เขามีความสุขในอีกสังคมอีกรูปแบบคนบางคนนั่งส่องพระทั้งวันเพื่อจะขายจะซื้อนะครับแต่คนพวกนี้เขานะครับนานๆวันดีคืนดีที่มีโอกาสเขายังเปิดเซฟให้ดูทีนึงเพราะขี้เกียจรีบเหมือนผมเนี่ยมีคนมาขอให้ผมนะช่วยแกะออกจากตลับแล้ว ก็ถ่ายรูปให้หน่อยผมว่า โอ้โห แม่งมันไม่ได้แกะง่ายๆมันก็ต้องเอาครีมมาถ่างใช่ไหมต้องมานั่งถ่างตะขอแล้วก็มาเปิดให้ดูเนื้ออะไรซึ่งผมบอกโอ้แม่งขี้เกียจผมไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นอ่ะ เอาว่าเป็นว่าผมว่างแล้วผมจะถ่ายดูแต่ว่าถ้าไม่ว่างนะ เฮียรับปากว่าจะถ่ายดูทีละองค์เอ้ย กูยังไม่มีเวลาเลยถ้าถ่ายทั้งกรอบได้ไหมล่ะถ่ายทั้งกรอบก็ไม่เอาอีกขอเนื้อชัดๆอีกใช่ไหม ใช่ไหมถ้าขอดูเนื้อชัดๆก็ต้องเปิดเก่าผมก็ต้องเอาครีมอะไรมาผมก็ไม่ได้มีครีมอะไรมากมายที่มันนะหนีบที่ขอบก็เสียใช่ไหม อันเนี้ยนึงเข้าใจกันว่าสังคมเรามันไม่มันคนละสังคมกันคุณมีความสุขกับการซื้อขายพระ ผมมีความสุขอยู่กับการทำงานเรื่องบ้านมงบ้านเมืองมีของก็เก็บไว้คุยกันพอรู้เรื่องแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไรมากมายนะราคาก็ไม่เคยรู้เลยว่าราคาเท่าไหร่ ถ้าคนหนึ่งผมต้องชี้แจงทรัพย์สินผมจะชี้แจงยังไงกูไม่รู้ราคาน่ะ ถ้าไม่ชี้แจงจะผิดไหมวะเนี่ยก็กูไม่รู้จริงว่าราคาเท่าไหร่นะ สมมุติว่าเนี่ย สมมติว่ามีการเนี่ยมาตรวจทรัพย์สินผมแล้วมาบอกผมชี้แจงทรัพย์สินเท็จกูบอกมีพระเครื่องอยู่ตลับนึงแต่ผมก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรอ่ะ จะผิดไหมวะ ฮะ ผมยังงงเลยเอาสมมติองค์นี้ผมบอกมีบอก10 ล้าน ไอ้ผมบอกว่าไป500,000หรือว่าองค์นี้ผมไม่รู้ราคาผมบอกน่าจะประมาณสัก1,000แต่คนไปเช็คตลาดว่าโอ้องค์นี้ไม่ต้อง10 ล้านผมแจ้งบัญชีทรัพย์สินนั้นเป็นเท็จหรือเปล่าวะเนี่ย ใช่ไหม ผมจะกลายเป็นแจ้งทรัพย์สินเท็จแบบว่าเนี่ยองค์นี้มึงบอกว่าองค์แค่1,000เขาซื้อก็ต้องเป็นแสนกูแจ้งทรัพย์สินเป็นเท็จเราติดคุกว่าวะเนี่ยกฎหมายประเทศนี้แม่งประสาทมากเลยนะ ใช่ไหม เนี่ยผมเลยงงไว้ผมไม่ถามเลยวันหนึ่งนะผมต้องชี้แจงบัญชีทรัพย์สินนะแล้วพระเครื่องผมจะทำยังไงวะ กูต้องเอาไปเล่ให้เซียนพระมันตีราคา <laughs> บอกว่าไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนอีกแล้วใช่ไหมครับนะ ของแบบนี้มันก็บอกกูมีกี่องค์ก็จบหรือเปล่าเรื่องราคาไม่รู้จริงๆ ใช่ไหมมันควรต้องเป็นแบบนี้บอก บอกมาต้องเตรียมไปทำไอ้รายการพระเครื่องคุณไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของคุณมีองค์แพงๆเยอะนะพี่แล้วผมจะรู้ได้ไงอะว่ามันแพงเท่าไหร่อะ จะไปชี้แจงที่ไหนอะพระเครื่องเนี่ยมันไม่มีมาตรฐานน่ะ เศรษฐีซื้อ30 ล้านชาวบ้าน 5,000 ยังไม่เอาอ่ะ ใช่ไหมมันจะชี้แจงได้ไงราคาพระเครื่องผมถ้าผมจำเป็นต้องทำผมก็บอกกูมีองค์นี้องค์นี้เนี่ยนะพอละที่เหลือกูไม่รู้ราคา ใช่ไหม แต่ก็กลัวคุณระวังนะแม่เขาแกล้งคุณนะ หาว่าแจ้งทรัพย์สินมันเป็นเท็จ แล้วเกิดวันหนึ่งคุณแจ้งไว้นะสมมติคุณแจ้งไว้ 5,000 หรือว่าไม่มีราคาแล้ววันนึงมีคนมาเช่าคุณสมมติให้คุณ30 ล้านนี่นะ คุณแม่งผิดเลยนะอ้าว แจ้งทรัพย์สินมันเป็นเท็จอ่ะ เห็นป่ะเหี้ยมันกูงงชิบหายนะ เอาพอละกู้ไปได้ครึ่งชั่วโมงนะเรื่องพระ